อืมเอาล่ะวันนี้นะคะก็สำหรับ เอ เอฟ ซูซูกิ คัพรอบรองนัดที่สองค่ะที่สิงคโปร์เจอกับฟิลิปปินส์นะคะเกมแรกเนี่ยบ้านของฟิลิปปินส์เสมอกันมาศูนย์ศูนย์
อืม
มาในเกมนี้ครึ่งแรกค่ะนาทีที่สิบเก้าเท่านั้นเองสิงคโปร์ก็นำแบบ
โอ้
อะไร <laughs> นำแบบตั้งแต่จังหวะการได้ลุ้นครั้งแรกเลยค่ะฟรีคิกสามสิบหลานะคะก็เป็นทางด้านของอัมรียิงด้วยขวาเข้าประตูไปเลย
เร็วเหลือเกิน
เออเอาส
สียิง
ิเอาสิ
อ่าฉลับหนึ่งจังหวะ
ผู้รักษาประตูยืนยืนแบบมาแล้วเหรออะไรอย่างนี้
มันเร็วมากเลยมองไม่ทัน
แล้วก็ใช่สิงคโปร์มีโอกาสได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู
โอ้โห
นาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะและอันนี้ก็เป็นนาทีที่สามสิบเอ็ดค่ะอันนี้ก็เป็นเกือบได้ประตูที่สองดูดิโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้น
โอ้โห ลงเท้าพอดิบพอดีเลยอ่ะ
โอ้โหดูตามไปซ้ำก็เกือบนะแต่ว่า
ดีว่ายังสกัดออกมาได้
ใช่สกัดออกมาได้ อืม ฟิลิปปินส์ก็มีโอกาสได้ลุ้นประตูครั้งแรกค่ะนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นทางด้านของยังอาสแลนได้ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าผู้รักษาประตูสิงคโปร์ก็
ชอบนามสกุลเขาจริงๆ
ก็เซฟไว้ได้ มาในครึ่งหลังกันบ้างฟิลิปปินส์ก็จะได้ลุ้นประตูตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็นชัยดาวตัวสำรองแต่ว่า
อืม ยิงออกไป
มาบุกผู้รักษาประตูก็ยังเซฟเอาไว้ได้นะคะพุ่งปัดออกหลังออกไป จบเกมค่ะสิงคโปร์ก็เฉือนชนะฟิลิปปินส์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะผ่านเข้าไปรอชิงชนะเลิศพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติไทยกับมาเลเซียที่จะทำการแข่งขันในวันที่สิบสามธันวาคม แต่สถิติสิงคโปร์เขาเขาเข้าชิงทีไรนี่เขาไปถึงแชมป์เลยน่ากลัวมาก
ไม่กลัว อย่างไรก็ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหม
มาถึงขั้นนี้ต้องผ่านมาเลเซียไปให้ได้ก่อน
<laughs> ดูเดี๋ยวค่อยกลัว
<laughs> ใช่เราตอนนี้เรายังไม่กลัว
มา เรายังไม่กลัวเรา
มาเลยเราไม่กลัวสิงคโปร์เรารอสิงคโปร์ไว้
ใช่เรามาดูวันนี้ก่อนนะคะความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างพี่ไอคะ
อืมใช่ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ เอฟ ก็ได้มีการแถลงข่าวนะคะ เรื่องของความพร้อมหรือว่ากฎกติกามารยาทต่างๆที่เราพึงจะต้องรับรู้เอาไว้นะคะแน่นอนเลยว่าก็มีข้อสรุปแล้วก็ระเบียบกติกาที่ให้รู้ว่าทีมชาติไทยแน่นอนเลยว่าสีแดงนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
คือแฟนบอลที่มีเสื้อสีแดงกรุณาใส่ไปนะคะ ของไทยสีแดงล้วนลงสนามส่วนมาเลเซียใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาวถุงเท้าน้ำเงิน
อืมอย่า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 แต่งไปผิดนะคะ
สีแดง <laughs> ใช่ค่ะ ผู้ตัดสินในเกมนี้เราก็ใช้ทีมงานจากเกาหลีใต้ลงทำหน้าที่ทั้งชุดนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของฝ่ายจัดการแข่งขันก็บอกสื่อมวลชนเลยนะว่าเอออย่างพวกเราเนี่ยนะคะว่าจอดรถสื่อพื้นที่นี่คือบริเวณสนามจันทนายิ่งยงนะคะ นอกจากนี้กล้องโทรทัศน์ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ใช่ไหมถ้าเห็นปั๊บเนี่ยเธอเห็นปั๊บยึดเลย
อืม นะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็มาดูเรื่องของเอ่อความพร้อมของทีมแล้วก็เรื่องการคุมทีมข้างสนามของวินฟรีดเชฟเฟอร์นะคะก็วินนี่ก็บอกว่าอาจจะไม่ได้คุมข้างสนามก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีมเวิร์ก
แล้วก็อ่าความเคลื่อนไหว ค่ะ อืม yes
อืมก็น่าจะ
แล้วก็มั่นใจว่าทีมงานก็สื่อสารกันได้อยู่นะคะสำหรับตัวเองก็จะไปนั่งอยู่ในจุดหนึ่งที่เห็นเกมได้ชัดที่สุดก็เป็นข้อด
ขึ้นฮอไปเลียค่ะ
โอ้ขึ้นฮอไปดูบนเดี๋ยวให้ยืมนะคะเยียวข่าวเจ็ดสีให้ยืมฮออ่าพูดเล่น
ไม่ใช่ พูดเอออันนี้ พูดพูดเล่นนะคะวินนี่คะอ่ะแล้วก็เรื่องของการฝึกซ้อมอืมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการเอ่อเมื่อวานนี้ให้นักเตะอบอุ่นร่างกายเบาๆก่อนที่จะแบ่งข้างนักเตะตัวจริงกับตัวสำรองเพื่อขึ้นเกมนะจ๊ะ สิบเอ็ด นักเตะคนแรกที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็คงเป็นระบบเดิมผู้เล่นก็หน้าเดิมๆนะผู้รักษาประตูก็กวินธรรมสัจจานันท์ค่ะ
ค่ะ
คู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟพานุพงษ์วงศาแล้วก็ชลทิศจันทคาม แบ็กซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทัน แล้วก็แบ็กขวาปิยพลบรรเทา
อืม
มิดฟิลด์ตัวตัดเกมค่ะอดุลหลาโสดแล้วก็มีพิชิพงษ์เฉยฉิวด้วย อนุชากิจพงศรีทำเกมฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเราใช้จักรพันธ์พรใสแล้วก็ดัสกรทองเหลาแล้วก็หน้าเป็นหน้าต่ำนะจ๊ะ ส่วนธีรศิลป์แดงดาตัวทีเด็ดของเราเป็นกองหน้าตัวเป้า
นะก็เงื่อนไขนะคะเรื่องของการเข้ารอบเนี่ยก็สำหรับนัดสองเนี่ยจะหาผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยกฎ
อ่า
away goal ด้วยนะก็คือทีมชาติไทยถ้าเสมอศูนย์ศูนย์ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศแต่ถ้าเสมอ
ค่ะ อืม
หนึ่งหนึ่ง เนี่ยต้องต่อเวลาพิเศษสามสิบนาทีแล้วก็ยิงเสมอกันอีกก็ต้องยิงจุดโทษนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าขออภัยถ้าเกมไม่มีประตูเกิดขึ้นเราก็จะดีใจมากนะ ขอให้ศูนย์ศูนย์ไว้ก่อนก็ได้เออ
<laughs> เอออ่ะก็ลองดูแล้วกันนะยังไงก็ไปเชียร์กันเยอะๆ
ค่ะ อืม นักเตะต้องการกำลัง